ครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านครับมื้อนี้หมอลำคมศรมีโอกาสได้มาเกี่ยวข้าวมาร่วมกิจกรรมกับพี่น้องทั้งบ้านแขมอำเภอเขืองในนะครับ เกี่ยวข้าวครับพี่น้องเกี่ยวข้าวลงแขก พี่น้องเอ้ยบรรยากาศมื้อนั้นไปเกี่ยวข้าวให้กับทางด้านของประธานบุญมาพันดวงว่าคักแล้วนะครับ นี่แห้งคักกว่านะครับ เพราะว่าคนหลายแห้งครับพี่น้องเบิ่ง โอ้ยเป็นแดงๆครับ ครับ คักบ่พี่น้องคักบ่นี่แหละคือประเพณีที่หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเขืองใน นะครับหลวงพ่อพระครูของเฮานะครับ เพิ่นได้ สืบสาน บ่ให้ประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวเฮามันได้สูญหายนะครับ
มีวันเฮิม
ครับอันนี้ซุ้มผู้บ่าวครับนี่
ผู้บ่าวเหลือน้อย
ซุ้มผู้บ่าวเหลือน้อย
เพิ่นก็ดีย้อนนั่นเฮิม
<laughs> นั่นโอ้นี่แฟน ครับครับครับแฟนคลับได้นี่หูจักฮอดวิวันเฮิบนะ ครับใส่ประจำครับยาบำรุง ครับผม <laughs> ครับพี่น้องครับโอ้สุดยอดหลาย ครับมาพ้อพี่น้องทั้งบ้านแขมครับสวัสดีครับพี่ครับครับเกี่ยวได้จักพอ แต่เริ่มแรกแต่เขากำหุ่นนั่นบ่ เห็นครับ
เอาปลาก่อน
โอ้คักหลายพี่น้องเลยคักหลายนะครับ ครับเอาผู้ใดคิดว่าอยากจะมาร่วมกิจกรรมกับฟ้าวมาเด้อครับเด้อครับเพราะว่าเหลืออีกบ่หลายนะครับคราวเดียวนะครับนี่เดี๋ยวก็แล้วล่ะครับพี่น้องครับ ครับคน3ตำบลมีตำบลหยังแน่เอื้อย ตำบลก้อเอตำบลหัวดอน ตำบลหยังเกาะ ตำบลโนนโพ โนนโพนี่ก็ขึ้นก้อยเอบ่แม่นบ่ อ๋อ เอาหลายตำบลนะครับ3ตำบลครับพี่น้องครับเอาไผสิมากับฟ้าวมาเด้อครับหมอลำคมศรเกี่ยวเข่าก่อน